เอาพอพอเอาร้องร้อง
อ่ะเร็ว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 
Happy birthday
To you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
กัน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
เทียน
Happy birthday Happy birthday to you
จุดเทียนนี่ก่อนนะ
ผู้ใดไปเป่าเทียนก่อน โอ้ยบ่
ลมลมเป่าให้
ของ
จุดไหมจุดไหมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลมผ่าน
ว่าจะจบเพลงเอาลมมาแห้งแห้ง
ให้ลมผ่านก่อนให้ลมผ่าน
ไล่บรรยากาศเลยว่ะ
ของฉันอันนี้
บ่ได้ feel เลยว่ะเนาะอยู่เนาะ
และส่วนฉันส่วนฉันอยู่ไหน
เออต่อไปเร็วๆ
เป่าให้เสยเลย
ของฉันอันนี้
ล่มกำลังไป
ของฉันอันนี้
พี่อันนี้ของพี่เขาซื้อมา
ของฉันอันนี้
มันสิได้ Happy Birthday ไหมเด้นี่
คิวอันนี้ของพี่ของพี่อันนี้ของ
ฉัน
อาเบียมาอธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อน
อธิษฐานอธิษฐาน
อ่า
คือไฟไหม้สาดบ่อีอันนี้
อธิษฐานก่อน
เอาเร็วหนา
อธิษฐานก่อน
อ่านเลย
สาธุขอให้บีเอ็มแข็งแรงแข็งแรงตัวไวเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะครับอ่ะเป่า
ไม่ดื้อเด็กดื้อไม่ดี
เอ๊ะ
ก็เลยอยากหัว
ไหนใครจะกินอันไหน
เทียนเดียวเทียมเด้อ เอาไว้ถ้าไปจับกบในมื้อแรกเนี่ย
บอ
นี่เลยม่วนขนาดเลย
มาไม่บัง
มันเกิดบีเอ็มนี่ม่วนขนาดเลย
บ่วงเด้
เออ
บ่วงอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
เอามีดเมื่อกี้นี่เดี๋ยว
เกิดจากดินก็ต้องกินจากดินนี่ล่ะไป
อยู่ข้างกระเป๋านะจะยุดยิบให้
เอามีดนะแต่ยุด
นี่
มีดหันไปเอามีดนะจะยุดมา
มาเลย
บ่มีผู้ใดไปเกิด
เอามา
นั่นดอก มีแต่เกิดจากดินนี่ล่ะนี่ นี่นี่อยู่ดิน
ไป
Happy birthday to you
อย่าพะ
Happy birthday โอ้คิดฮอดออกพรรษาเด้เนาะ
ว่าจะตัดอะไร
จุดบังตะโพกนะเติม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 เบิ่มเบิ่มนะเหมือนกุ๊บ
ออม
เฮ้ยอย่าเสียงดังลูก
เอาไว้เสียวันเกิดอายุแบบนี้
เสียงดังอยู่ตลอดอะตกใจอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
อันนี้มาตัดนี่นะมาตัด อ๋อ มันโตอยากใส่อันนี้ก็มาตัด
ซับละซับเอ็มอยู่ไหน
เป็นไงครับบรรยากาศ
ตัดตัดตัด
คือจังทงไฮทงหน้าเลยห้องออกออกแอกแอก
เราเยอะหน่อยได้ไหมเขากินอ่ะ
ดีแล้วกลัวบ่ห้องอบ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 เออ
คุยจ้าแต่มันความได้นะบอกบีอินโอ้บอกอาย
มาก่อน
เออออม
อย่าทำให้บรรยากาศเสียเห็นพ่อยายบอก
อยู่ไหน
โอ้ย อันนี้ก็ได้
นั่น
นั่นคนนี้แหละจะทำให้มันเกิดกัน
ใคร เขาไม่เคยทำเขามีแต่สร้างความสนุกและความสุขให้ทุกคน เขาไม่เคยทำให้บรรยากาศเสียนะ
จุดอะไรเดี๋ยวค่อยไปจุดบนห้องอีก
เป็นไหน
เอามาประสานอีกล่ะ
เป็นพี่สาง
มามาลงมา
โอ้
มีดอก
โอ้ยทางพุ่น
โอ้ยละเนาะ
มันจะหยดใส่กัน
Happy birthday to you.
ออมสิน